ใส่ อีนั่นมาแล้ว อีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือคลิป เดี๋ยวลูกพี่ โอ้ย อยากแต่นำเลขลูกพี่ก็ได้ ล่าสุดจุดเรียบร้อยค่ะ ตามที่ลูกพี่แนะนำว่าศักดิ์สิทธิ์หลายค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตดีขึ้นย้อนพระภูมิเจ้าที่อยู่หม่องนี้ หันมา หันมา กล้องหันมา หนูสิพาเอาเลขลาวเด้อบาดนี้ จุดแล้ว หนูบอกเพิ่นว่า หนูขอสองตัวเด้อ บ่เอาสามตัว มันซื้อมันสิเมิดหลาย หนูขอสองตัว กลับไปกลับมาแค่นั้นพอ ว่าซั่น หนูก็เลยจุดธูปได้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
สองตัวอีหลี
อันนี้บ่ชักชวนเด้อ บ่ชักชวนให้เล่นการพนัน การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แต่ว่าตัวนี้คืออันความเชื่อของหนูนะคะ ความเชื่อของหนูเองนะคะ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง วันนี้วันศุกร์วันที่ 15 ธันวา เลขลาวออก 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง แล้วมื้ออื่นเฮาลุ้นเลขไทยคนละตัว อันนี้ลุ้นเลขลาวก่อนพี่น้อง หนูสิฟ้าวไปซื้อเลขก่อนเด้อ มันสิบ่ทัน มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง เพราะเทื่อได้เฮเนาะ สาธุ
ออกแล้วบ่
อีหยัง
อุ้ย
อีหยังอะ
อุ้ย เดี๋ยว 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 เขาเบิ่งตัวใด
385
เฮ้ย
เฮ้ย
38525
เฮ้ย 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 เอาดีๆ
เอาดีๆ เอาดีๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเบิ่ง
เขาแจ้งก่อน เขาสิแจ้งมาได้นี่
หนูสิเป็นลม
เบิ่งบ่เป็น มันเป็นเลข
เขาเบิ่งบ่เป็น แต่ว่ามันมี 58
แต่ว่าสามตัวหน้านะฮะ
358
358
มีสิทธิ์ถืก
58 มีสิทธิ์ถืกเลย
ล่าง
เฮ้ย
มีสิทธิ์ถืกล่าง
มัน
หนูสิเป็นลม
เฮ้ย
เขาซื้อตัวละพันพุ้น เขาบ่บ้าจังใด
หนูสิเป็นลม
โอ้ กูก็สิเป็นลมนำ
มันเป็นวิดีโอเก่าหรือไหนนั่น
ปูจะเสีย สู่เขาได้ปู
กูบ่ได้นำหมู่ว่ะ ผัวกูได้ เออ มันถืกอะ
ปูจะให้เสียคนปู
เฮ้ย บ่แบ่ง บ่แบ่งเปอร์เซ็นต์บ่
โอ้ย ผัวเมียนำกัน
ใส่มันเป็นไลฟ์สดบ่นี่
โอ้ย เอ้ย หนูสิเป็นลมอยู่ว่า
อันที่สองนี่ ลาวดิจิตอลเป็นบ่ เฮาเล่นกันนี่
แม่น เฮาเล่นลาวดิจิตอล
ลาวดิจิตอล ลาวดิจิตอล
วิ่ง 7 วิ่ง 8 เนี่ย
โอ้ คือสั่น
บ่ แต่มันออกของเลย ของเลย ลาวดิจิตอลได้
นี่แหม
นี่ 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 นี่เห็นไหมนี่
8525
โอ้ยบ่
เอา
85 บ่
ได้ซ้ำออกสองหา
เอา
หวยลาวดิจิตอล
25
มึงดีๆ
เป็นสี่ตัว8525
เอาไปหาข้างล่างก็ถือเด้อ
โอ้ไปหามันอื่นสิ
เออถือกได้ถือกล่างได้นั่น
มันถึกล่าง
บ่มันนี่คันสามตัวออก525นี่
มันออกจังไหนเนี่ย มันเรียกจักโตกันเนี่ยเลยนี่
ข้างล่างได้ไหมเนี่ย
ถึกอยู่บ่
โอ้ยออกปัญหา
ล่างออกห้า
ถึกอยู่บ่
บัว
บอข้างล่างมันมีข้างล่างข้างบนมัน8525ข้างล่างกับ85ต้นน่ะ
แม่นบอก
เออ
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวถามเขาแจ้งมาก่อน
ให้เขาแจ้งมาก่อนใช่
8525นี่
อันนั้นหวยพระลาวพัฒนาเขาอีกเล่า
มันจะเอา ตัวหนาเป็นเหล็กราง
บ่ตัวไหนไปเรียกล่างบ่
หนึ่ง
แมนแม่นบ่
เดี๋ยวอย่าห้องแห้งเลยเฮ้อ
อุ้ยเจ้ากันเลย
ตกใจเรื่องนี้
โอ้ย
ก็ดีใจน้ำมันเนอะ
แจ้ง
25 บาทเจ้า25 บาท
เออไปเศร้าหาบาทแล้วรถบัสมือ
ถือกี่ลี ถือกี่ลีถือล่าง
ถึก
แม่นบ่ถึกล่าง
อีหลีอยู่บ่หนูดิจิตอลเด้พี่
เลขล่างอ่ะ
แม่นบอก
ได้อยู่บ่
ได้
คันออกคือแบบนั้นก็หวยมันหวยพัฒนาคือว่าออก
เออ
หนูเบิ่งบ่เป็นถึกอยู่บ่
ล่างเป๊ะ
เอามันคือนั่นบอกค่ะอยู่นี่คือนั่นแจ้งมาแท้
ปะนี่เบิ่งเป็นอยู่บ่ป้า
ใจเย็นใจเย็น
เอาพวกนี้เขาเจ้าก็เบิ่งเป็นเบิดนี่เรา
เอียงอยู่
ซุ่มซุ่มตะเลนี่เขาเจ้าเบิ่งเป็น
เฮ้ย
นี่ไอ้แล้วเบิ่งแม่ตะแหลกข้างหลังน่ะ
8525ข้างล่างมัน85เลย
เอ้ย
อีหลีบ่
อย่าเป่ากรีดเดี๋ยวให้เขาแจ้งมาก่อน
โอ้ย ห่วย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 
สัวค่าตัวละพัน
โอ้ย อีหลีบ่
ซื้อก็ได้กันเด้อ
ใส่ใส่ใส่ออกแล้วบ่เปิดแล้ว
ยี่บ่ไง ยี่บ่ไง
เดี๋ยวโอ้ย25
เปิด
บาทกับห้อง 1,000เขายังบอกขั้นแบบนี้นี่
โอ้ยคอยลุ้นน้ำมันเนาะ
ข่อยเบิ่งบ่เป็น
บอกก็บอกแยกกันเลย
เขาแจ้งมาแล้วบ่
ปาดเดี๋ยว บ่ทันได้แจ้ง
ยังไม่แจ้งมาอยู่
โอ้ย
มันคือนั่นแจ้งมาแท้
กระโดดได้
มันแจ้งนี่
มัน85 25
เดี๋ยวมันถือก่อน
โอ้ย
ใจเย็นๆ
จันน้ำสู
8525นั่นบ่แจ้งก็ถือแล้ว
525
มันสิมีสี่ตัว
บนน่ะ
แม่มันมีแค่ที่โต
แมน มัน8525
มันถือแล้วอ่ะถือตัวใดตัวห
แมนถึกแล้วถึกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึงอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
โอ้ย
มันถือกันเรื่องบ่
นี่ได้ตัวละร้อยน้ำเขานี่
เดี๋ยว จะบอกให้ฟัง
แล้วล่ะ
สองตัวหนาจะเป็นเลขล่าง
แมน
สามตัวหลังจะเป็นเลขบน
เออ
สองตัวหนาเป็นเลขล่าง
แต่ว่าเบียร์มันที่ให้บ่เบียร์มันที่ให้บ่
อ๋อ
แม่นออกบนออกล่างกระถือคันยังสิเพราะว่าซื้อทั้งบนทั้งล่าง
แมนออกบนออกล่าง
แม่น
เออถือถือ
ถือก
เสือ
ถือก
เฮ้ย
เฮ้ยบ่เชื่อใจ
พ่อยี่พ่อยี่พ่อ
อย่าให้
บ่เชื่อใจผู้ใดบ่แม่นเดียวนี่
อยู่ถึกอยู่
นี่ตัวไปแบ่งผัวตัว500อีกแล้วตัวที่บางตัวประกล้าซื้อเต็ม
ได้กินน้ำอยู่ด้วย
บ่ผัวจริงให้ถ้าบ่ถูกนะก็เลยต้องขอไว้ก่อนนะ
เฮ้ยรับเงินละนะนั่นรับเงินละนะนั่นได้แล้วนะนะ
รับเงินแล้วนี่ รับแล้วรับแล้วบ่อยากให้ม่วนน้ำกันนะอยากให้ลุ้นน้ำกันก็เลยรับ
ได้น้ำนะ เขาลุ้นหวยกันอยู่
เพราะว่าเพิ่นซื้อบ่ได้นะอยากให้
แต่ว่าลุงก็ได้กินน้ำอยู่ 30อยู่
ผู้ข่อยซื้อน้ำกลบ่ได้มันเบิดเวลาก่อนแต่เพิ่นซื้อทัน
เอ๊ะ
เป็นได้กินน้ำกันอยู่นะ
แม่น
โอ้ยกูเล่นรถบัดมือบุญเด้อว่าถือข้าวหาบาทก็ได้
บ่มันสิถือตัวใดตัวหนึงเพราะว่ามันอยู่ในนี่แล้วมันเลยดัง
มันออกมา 85 เลยดิ
โอ้โต
ป้าด
ถือกอยู่บ่
คืออยู่บ่นี่กูเรียก
ก็คิดว่าถือกจังได๋ก็ถือก
บ่ไปโทรไปถามให้นี่
เอออุ้ย
โทรไปถามดับสีหุ่นเขาขายประจำ
แต่เขาคิดว่าถือก
เล่าดิจิตอลเด้
ดิจิตอลเล่าดิจิตอล
ดิจิตอลก็เล่นแล้วแรก
หนูบอกว่าเอาเหล้าตัวแรกงวดแรกที่มันออกก่อนหมู่
เล่าดิจิตอล
โอ้ยบ้านเฮาเขาบ่เล่นเหล้าที่ต้องเขาเล่นเหล้าพัฒนา
เปิด อันนี้เปิดยัง
นี่ก็จะเปิดแล้ว
18
เอ้ยนี่18โอ้ยอย่างวะ
กูหลานกูดีใจกับน้องกูเลยบัดนี้เหงือกกูออกเบิด
เด้15ครับ
จะได้25 บาทนึง
มันพัฒนา
บาท
พี่กบได้100นี่
มันมีแต่เล่าพัฒนาเบิด
มันออกแล้วได้นี่แต่ว่ารอเขาแจ้ง
เราอยู่30
แต่ว่าที่เห็นน่ะมันแมนแล้วมันไง มันแมนหา8 8หาแล้วไง แต่ว่า
อันนี้คือหยังคะ
ไปแล้ว
รับพัฒนา
อืม
โอ้กูสั่นน้ำหนองกู
ผมเป็นหาหนึ่งก็ถึงแล้ว
กดโทรหาอามอามมันเล่นเหล้าเล่นเลขหยัง
ออกแล้วออกแล้วถึกแล้ว
เทือกบ่เทือกบ่
ใช่
เดี๋ยวเขาทักถามเอง
เทือกบ่เทือกบ่
ซื้อหวยลาว
ซื้อหวยลาวพันคูณพันเขาจุดถูก
นี่แหละด้วยกัน
อ้าวโอ้มี20 บาท
50,000ลูก
เฮ้ยพันคูณพัน
หนูขอเพิ่น50,000ก็เลยมาถามไปทาดว่า50,000ต้องซื้อจักบาท
เฮ้ยบาทละ100พุ่นเด้
บาทละ100เด้อนันทพร
จักบาท
นันทพรมันไปได้เป็นแสนพุ่นบ่
กูจะว่า
นันทพรได้เป็นแสนพุ่นดิ
ก็สองคนน่ะ
สองคนได้พุ่นละ50,000
ก็ได้คนละ50,000ก็ถึงแล้ว
ก็บ่อย
แม่น
นาน
โอ้เดี๋ยวกูไปล้างรถก่อนเด้อเดี๋ยวมึงกู
เจ้าได้เท่าไหร่
2,500
2,500พี่กบได้10,000
คันได้ได้2,500
เจ้าก็ต้องไปแบ่งเมีย5,000เด้อ้าย
ถวายเบิ้ลก่อน
แม่นจะต้องออกซอยข่อยถวายอีกเด้เออ
แบ่งห้องหาพันเด้
ตายยายเลยนั่งล่ำนั่งล่ำตั้งไว้นะนั่งล่ำแบบตั้งไว้ แต่ว่าพระภูมินี่
เช่าดวงเขาได้ซื้อให้นี่
แม่นบ่
เช่าดวงเขาเป็นคนซื้อให้
นี่นั่นต้องเส้นกับที่นี่น้ำเลย
เดี๋ยวมันถือก่อนนี่มัน
เขาเคยถือได้นี่ดู
ปัญหาว่ามันคือ
นั่นบอกว่ามาเพิงเอื่อยก็อายเลยมาเพิงบารมีเลยเห็นบ่
เอาสู่เขาคือบ่แจ้ง
โอ้ยหนูจิเป็นลม
เขาไปเช็คอยู่เนาะ
ห่วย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 
เจ้าปิดโต๊ะหนีแล้ว
ถ้าถึง1,000คือแสนเขาบอกพีตอนแรกเขานึกว่าได้50,000
แม่ก็ถึงแล้วล่ะนันทพรบอกในส่วนของเจ้าของคนละ500
บอตอนนั้นเขาแจ้งน้องผิด
โอ้ยได้ค่าน้ำมันเมื่อไหร่ได้แบ่งเฮา
ไว้นางหอดเครื่องพุ่นแสนพุ่นแล้ว
เฮ้ย
นั่งรถกูเมื่อเช้าพอได้กินข้าวพอได้กันเห็นว่าได้กินกันสิทีมอ้ายทีมซ้ายกูโอ้ย
คอยว่าพ่อได้ค่าน้ำมันล้นเมื่อพ่อได้ค่าเครื่องค่าหยัง
มึงบ่ได้ว่าเขาเครื่องบินเมื่อ
ว่าค่าเครื่องค่าหยังเว้าอยู่เว้าทั้งสองอัน
โอ้ย
ทั้งสองอัน
ขึ้นออกไปนะมึงนี่เนาะ
บ่นั่นเว้าทั้งสองอันอีหลี
เขาขอสองตัว
สองตัว
สามปกติที่สาม
หนูสิเป็นลมเอื้อยมันออกตัวไหน
ถือกันได้ก็ถือ
โอ้ย
ถือถ้าเขาแจ้งมาก่อนถือกันได้ก็ถือ
เลยกูนั่งกูอยู่
ค่ะ
มื่นกินเต็มที่นะมื่น
กินเต็มที่เฮ้ยเพื่อนกินเต็มที่เลยครับ
อยู่ยาวไว้ถ่าเลย
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจัดไปที่ให้เลย
ไอ้เขาคุยกันแล้วว่าเฮาสี่คนสินั่งเครื่องไปเชียงใหม่
เฮ้ยมันบ่เป็นรางวัลที่หนึ่ง
บ่เอ้าเฮาพี่น้องหลายเฮาบอกเด้อ
ไม่สิบ่ได้ออกค่าเครื่องเย่ตี
มืออื่น มือ
เอาไปได้ออกค่าเครื่องเย่แล้วเนาะก็ยังว่าให้ไปน้ำกัน
รางวัลที่หนึ่งมืออื่นบ่มืออื่นเฮาเอาอีกเนาะโอ้ยโอ้ยเหงื่อแตก
เอาอย่าดึงเลยเอาเขาไล่สด
พระองค์เก็บไว้อย่างดีเลยพระหลวงพ่อรวยนะ
เดี๋ยว
โอ้ยพ่ออ้อยออกซอยเด้อไปสื่อซอยมาใส่
ผมให้พระพ่อรวยนะใส่กรอบใส่กรอบ
ขึ้นหน้า
แล้ว
เลยเอ้ย
เราถึงมีถูกถึงมี
ปกติมันแจ้งแล้วป่านนี้
ก็เลยว่านั่นพ่ออยากได้ทูบมันนี่ผมมัน
ไปหาให้
ผมเลยให้ทั้งชุดเลย
เออ
คือมาจากวัดนะมันมีหลวงพ่อรวยใส่กรอบแล้วก็ทูบองค์หนึ่งทูบอันหนึ่งแล้วก็บอกว่านั่นวัดเอาหลวงพ่อเนี่ยไปแขวนข้อให้อ่อยเด้อเพราะว่าของพ่อค่ะกินได้เลย
แบบยังไงนั่น
เจ้า
นั่นพ่อนวันนี้ปักกิ้งสิออกสามโตเลยเนาะนั่นพ่อนบอกว่าขอแค่สองโตด้วยสามโตหนูบ่มีเงินซื้อเลยออกสองโตมาให้
ถ้าเรากินได้หมด
ได้ค่ะได้ค่ะ
จะเล่าอีกอย่างเลย
นี่
เลี้ยงพ่อใหญ่แหล่แล้วมื้ออื่น
ออกแบบโลกเด็กรู้ขนาดนี้สวยเลยเด็กพัฒนานี่
อ่า
888
นี่นี่นี่
ตัวนี้ยัง ตัวนี้พัฒนา
อันนี้พัฒนา
หนูซื้อลาว
เอาไอ้
ลาวอันแรก
ออก98
ในเว็บ
ในเว็บได้หมดเลย
ไม่ไม่เคยซื้อเนี่ย
ไม่แต่ว่าปัญหาคือเรายังไม่ confirm
ไม่ถามในเว็บเขาไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็ run มันก็เคลียร์บิลมันเคลียร์บิลไม่ได้แล้ว แต่ต้องรอมันเคลียร์บิลก่อน
ล่างออก
โอ้โห186อีก
ล่างออก8
อู้ยถ้ามัน
เนาะ
ซื้อเพิ่มอีกเนาะนันทวัน
ว้าย
เลยวะเลขอยู่นี่เบิดเลย
อย่า อย่าว่า
อะไรพี่พ่ออะไร
เออ
เอาอะไร
ซ้ำนี่หนูก็สิเป็นลมแหละหนูเองบ่เคยซื้อเลขหลาย
เอ้า
81อีก
81สองตัวบน
ลาง81ถือก
เขาก็เบิ่งแบบนี้ล่ะนี่เขาเบิ่งแบบ
ถือกเลข
นั้นบ่
สองตัวบน86
แล้วสองตัวล่างมันสิวางไดเอา88บ่
81
81
เอาบอกเป็นสี่สมอง
เออมันเป็น
มันก็ยังไม่เบิ่ง
มันเปลี่ยนหัน
สักครู่นะคะ มันตรวจสอบให้แล้ว
นั่นแปด
โอ้ยแม่นอี
แม่น
นี่มันจะออกแบบนี้เลยถูกแล้ว
เออ
นั่นของเจ้าถึงแล้ว
เฮาอยู่หน้าหรืออยู่หลังบ่หัน
บอตัวนี้
ลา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 
ลาลาลา
เอ้ยใจเย็นๆเออ
เดี๋ยวให้เขา confirm นะ ก่อนเจ
มันลันล่าเลย
เฮ้ย กินไว้ ไว้เบิดพอดี
โอ้ย นั่นเห็นบ่
อุ้ย มันน้ำมันมา
ชุดใหญ่ได้นะ น้ำพรมื้ออื่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย ถ้าเบิ่งซะก่อน
ป๊าด เอื้อยบอกให้ผิดพร้อมเด้ ปกติเอื้อยสิบอกว่า ต้องบอกว่าคันสิเอา 50,000 ก็คือ 500 คูณ 500 เอื้อยบอกตัวพันคูณพัน
เนาะ บุญ
จะ
แสน
นี่คันดวงสิได้ นี่คันดวงสิได้
โอ้ย
นี่ดวงสิได้
น้องกับน้องกำลังสิฮอด
เดี๋ยวพอเทื่ออันนี้แล้วสิเว้าตอนขอให้ฟัง
หนึ่ง หนึ่ง
ให้มันถืกก่อน
10 สอง
โอ้ย
ถืกแล้ว จังนั้น 85 นั่น
ยังบ่ทันเชื่อตอนนี้
ให้เขาคอนเฟิร์มอีก
เออ
แล้วมื้ออื่น
หันหมู
ไซเล็ก
หันหมูบ่ หรือสิกินลาบ
เฮ้ย กินหมูอะไร
สิทัดบอกเพิ่นบ่กินหมู
เพิ่นว่า
เพิ่นกินผลไม้
ของนี้เพิ่นน่ะ ต้องเป็นผลไม้
ผลไม้
ไม่เอาเนื้อสัตว์
แต่หมายถึงว่าของเรา
ต้องเป็นผลไม้ที่เอื้อยบอก
ไอ้พวกหมูของเขาพวกหมูอะไร
เพิ่นก็สิของ่ายอีหลีเนาะ ถ้าเว้าถึงว่าหนูแค่ผลไม้เก้าอย่างอีหลีใด ตามที่เอื้อยบอกหนูว่า
เออ ถ้าปางบ่ซื้อเลขอีเทียก็ทัดบอกว่าปางเฮา
บ้านนี้หนูมานี่หนูก็เลยว่า โอ้ย ถ้าถืกได้อีหลีนี่ ตากับยายก็สิเอานางรำตั้งไปให้พู้นแหล้ว ข้อยว่า
ไอ้พระชุดนี้เสียไปแตะโดนเลยเด้ เพราะว่าประภาเราเก็บห้องให้ แล้วอ้ายพยายามหาพระชุดนี้นะ
มันถืก
อุ้ย ถ้าถืกนี่
ไอ้จนเหือแตกซ่าๆ ห่วย สิบอกกันสิบอกว่าบ่พอดอก มันพอมาสิว่า
มันออก
อุ้ย ถ้าถืกอีหลีนี่หนูสิเว้าคำที่หนูขอให้ฟัง
อันนี้พัฒนา
หนูซื้อดิจิตอล
หาให้ลาวดิจิตอล แสดงว่าต้องถืกลาง มันบ่ถืกบนก็ถืก
ไม่ แต่ว่าลาวดิจิตอลมันสิออกกันแบบนี้บ่เท่านั้น
โอ้ย หนูสิเป็นลม มันกดเบิ่งบ่ได้ ใส่ เอามาเปิดเบิ่ง เอามาเปิด ใส่ ใส่ ใส่